ดาราวัยรุ่นชื่อดังที่ชีวิตกำลังพุ่งถึงขีดสุด แต่กลับดิ่งหายไปในคลองแสนแสบ นี่คือปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายของเล็กศรัณย์สาครสินและฟอยล์ปริศนาในกระเพาะอาหารของเขา การถือกำเนิดของดาวดวงใหม่ สมนึกสาครสินหรือที่คนในวงการรู้จักกันในชื่อ เล็กศรัณย์สาครสินเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 25 เมษายน ปีพ.ศ. 2518 ที่จังหวัดนครสวรรค์ ชีวิตวัยเด็กของเขาไม่ได้ราบรื่นนัก เนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตก่อนที่เขาจะเกิด และมารดาได้แต่งงานใหม่ ทำให้เขาเติบโตมาภายใต้การดูแลของคุณยาย ในปี 2531 ขณะมีอายุเพียง 16 ปี ศรัณย์ได้ถูกชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิงโดยคุณพจน์อานนท์ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งบก.นิตยสารเธอกับฉัน ด้วยบุคลิกที่โดดเด่นทำให้เขาโด่งดังอย่างรวดเร็ว กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงวัยรุ่นระดับพลุแตก เคียงคู่กับมอสปฏิภาณและเต๋าสมชายในยุคนั้น ผลงานที่กำลังสร้างชื่อและออนแอร์อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตคือ ละครเรื่องคู่เขยคู่ขวัญ ที่แสดงคู่กับคุณทรายวรรณพรฉิมบรรจง ชีวิตส่วนตัวของเล็กศรัณย์ได้คบหาดูใจกับแรนด้าโสภาพันธ์ แอร์โฮสเตสของการบินไทย และอดีตดาราตัวประกอบ ที่มีศักดิ์เป็นลูกบุญธรรมของปทุมวดีโสภาพันธ์ ถึงแม้ว่าแรนด้าจะอายุมากกว่าเขาถึง 5 ปี แต่ความรักก็เบ่งบาน จนกระทั่งมีข่าวรายงานว่า ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ทั้งคู่กำลังมีปัญหาระหองระแหงกันอยู่ ขณะที่ชื่อเสียงกำลังพุ่งถึงขีดสุด ดูเหมือนว่าโลกภายในของศรัณย์กำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่ สื่อและผู้คนในวงการต่างซุบซิบถึงสาเหตุของความเครียดที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเขา มีข่าวลือหนาหูว่าเขาติดหนี้พนันฟุตบอลจำนวนหลายล้านบาท งานแสดงเริ่มลดลง เพราะเขาติดเพื่อนมากเกินไป จนทำให้เหวี่ยงงานกองถ่ายบ่อยๆ และถูกขึ้นบัญชีดำ ความเครียดสะสม ความกดดันจากปัญหาชีวิต และปัญหาการเงิน ถูกมองเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจหนีปัญหาด้วยวิธีนี้ ในวันที่ 9 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2541 ก่อนวันเกิดอายุครบ 24 ปีไม่นาน เล็กศรัณย์ได้หายตัวไปจากบ้านพักอย่างลึกลับ หลังจากที่เขาไปมอบของขวัญวันเกิดให้กับแฟนสาว รายงานระบุว่ามีคนเห็นเล็กศรัณย์พุ่งหลาวลงไปในคลองแสนแสบ ที่ว่ากันว่าน้ำดำ เหม็นคลุ้ง และลึกกว่า 5 เมตร จากนั้นก็จมหายไป ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 10 พฤศจิกายน 2541 โศกนาฏกรรมก็ได้เปิดเผยสู่สาธารณะ เมื่อนายสมศักดิ์หงอ่อน คนขับเรือหางยาวรับจ้างในแถวคลองลาดพร้าว ได้พบศพของดาราหนุ่มลอยอยู่ สภาพศพที่พบมีลักษณะชวนให้สงสัย ไม่สวมเสื้อผ้า มีเพียงกางเกงวอร์มสีเทาที่ยังติดอยู่กับร่าง มีเลือดออกทางปากและจมูก ใบหน้ามีรอยเขียวช้ำและบวมทั้งร่างกาย ก็เริ่มบวมอืด แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะสรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ปริศนาการตายของศรัณย์ก็ยังเป็นที่กังขาของสาธารณชนจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากศพที่พบมีร่องรอยการบาดเจ็บที่ดูผิดปกติสำหรับศพที่จมน้ำ และที่สำคัญเล็กศรัณย์เป็นคนที่ว่ายน้ำเป็น ตามข้อมูลเสริมที่เคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร ผลการตรวจสอบจากสถาบันนิติเวชได้เพิ่มความซับซ้อนให้กับคดีนี้ ไม่พบสารเสพติดที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทในปัสสาวะหรือถุงน้ำดี แต่กลับพบกระดาษห่อฟอยล์หรือซึ่งแหล่งข่าวอื่นระบุว่าเป็นยากล่อมประสาทอยู่ในกระเพาะอาหารของเขา การที่กลืนยาพร้อมห่อฟอยล์ทั้งอันทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเขาอยู่ในสภาวะที่ขาดสติอย่างรุนแรง หรืออาจถูกบังคับ สุดท้าย โศกนาฏกรรมครั้งนี้ยิ่งเพิ่มความสะเทือนใจเพราะเล็กศรัณย์มีใบหน้าละม้ายคล้ายกับนักแสดงรุ่นเดียวกันอย่างธรรมโทนวนิก ราวกับเป็นฝาแฝด ซึ่งธรรมเองก็ได้จากโลกนี้ไปด้วยการกระโดดตึกฆ่าตัวตายก่อนศรัณย์ไปเพียงไม่กี่ปี ในวัยที่ 21 ปี การจากไปของทั้งคู่ในวัยที่ยังรุ่งโรจน์ได้กลายเป็นตำนานคนดังที่ทิ้งไว้ซึ่งคำถามมากมายในวงการบันเทิง
ขอบคุณภาพและเรื่องราวจาก Sanook Thairath MGROnline Wikipedia เพจเสียงจากอดีตคดีดัง